สังฆทานใส่บาตรได้ไหมคะอะไรคือสังฆทานใส่บาตร กระป๋องสังฆทานอันนั้นไม่เรียกว่าสังฆทานนะจ๊ะอันนี้เรียกว่ากระป๋อง คือคนไทยพุทธเราเนี่ย ความรู้คือแบบอ่อนมากแย่มากเพราะอะไรรู้ไหมมันไม่มีใครสอน ทุกวันนี้ขนาดกูพูดไม่รู้จะพูดยังไงนะก็ยังมีคนเข้าใจว่าอีกระป๋องเหลืองนั่นเรียกว่าสังฆทาน อีกระป๋องนั่นมันเรียกว่ากระป๋อง ไม่เรียกว่าสังฆทานสังฆะแปลว่าหมู่คณะทานแปลว่าการให้ สังฆทานมันจึงแปลว่าการให้ทานแก่หมู่คณะสงฆ์ ไอ้ของมึงนะไม่ได้เรียกว่าสังฆทานแต่มึงเอาของไปถวายแก่สังฆทาน มึงต้องพูดอย่างนี้ถึงจะถูกต้อง ของมึงไม่ได้เรียกว่าสังฆทานพระภิกษุสงฆ์ที่วัดนั่นเรียกว่าสังฆะ ทานเนี่ยของมึงนี่เรียกว่าทานเฉยๆ แต่ของมึงถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ที่ใช้ร่วมกันทั้งวัดเนี่ยจึงเรียกรวมกันว่าสังฆทาน ดังนั้นมึงมีกระป๋องอยู่แต่มึงไม่ถวายวัดมึงก็ไม่เรียกว่านี้เรียกว่าสังฆทานไม่ได้เพราะมึงยังไม่ได้ให้แก่สังฆะ